บ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นสุดคุ้มย่านสายไหม วันนี้จะพาทุกคนมาชมบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นสวยๆ สไตล์โมเดิร์นในโครงการไลโอ อิลิท วัชรพลสายไหม ทำเลดี ราคาสุดคุ้มเพียง 2.79 ล้านบาทเท่านั้น บ้านหลังนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 18.4 ตารางวา เป็นบ้าน 2 ชั้น ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถหน้าบ้าน 2 คัน และในตัวบ้านอีก 1 คัน เมื่อเดินเข้ามาจะเจอกับระเบียงหน้าบ้านที่มีการต่อเติมเพิ่มจากเดิมเหมาะกับการนั่งเล่นชิลๆหรือปาร์ตี้หมูกระทะกับครอบครัวในยามเย็น แค่นึกภาพก็ฟินแล้ว พอเข้ามาในบ้านเราก็จะพบกับห้องโถงที่จัดวางโซฟาไว้อย่างลงตัว เป็นได้ทั้งห้องรับแขกและห้องนั่งเล่น เดินมาทางซ้ายมือจะมีห้องน้ำ1ห้องพร้อมกับฝักบัวในตัวทำให้สะดวกสำหรับการใช้งานมากๆ ส่วนต่อมาจะเป็นห้องครัวที่มีการต่อเติมเพิ่มจากด้านหลังทำให้มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขึ้นสำหรับแม่บ้านต้องชอบห้องนี้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะใส่อุปกรณ์ทำอาหารครบชุดก็ได้เต็มที่เลยค่ะ เดินขึ้นมาชมด้านบนกันบ้างค่ะ ด้านบนจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เริ่มจากห้องแรก ตรงนี้สามารถใช้เป็นห้องทำงาน ห้อง living room หรือห้องแต่งตัวก็เหมาะมากๆเลย ถัดมาจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงที่เห็นวิวแม่น้ำธรรมชาติผ่านทางหน้าต่างทำให้บรรยากาศดีเหมาะกับการพักผ่อนมากๆ ถ้าเป็นแอดมินคงไม่อยากลุกไปไหนอย่างแน่นอน ถัดมาจะเป็นห้องน้ำสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกของทุกคนในบ้าน ในอนาคตอาจจะกั้นโซนเปียกโซนแห้งเป็นผ้าม่านได้ ห้องสุดท้ายเป็นห้องนอนใหญ่หรือ Master Bedroom มีพื้นที่กว้างขวาง มีเตียงขนาดใหญ่ให้พร้อม สามารถวางที่นอนได้ 5-6 ฟุต และยังมีโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะรีดผ้า ที่แขวนกระเป๋าให้อีกด้วย ยังไม่หมดเท่านั้น ภายในห้องนี้ยังมีระเบียงหน้าบ้าน ที่หน้าบ้านไม่ชนกับใคร ทำให้เห็นบรรยากาศโปร่งโล่ง รับแสงธรรมชาติ ดูวิวสวนสาธารณะได้อย่างเต็มที่ ในโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะ ฟิตเนส และระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง การเดินทางก็สะดวกสุดๆ เพราะที่นี่ห่างจากตลาดนัดวงศกรและแมคโครฟู้ดเซอร์วิสเพียง 1 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาล CGS สายไหมเพียง 1.3 กิโลเมตร หากต้องเดินทางไปสนามบินดอนเมืองก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหาบ้านพร้อมอยู่ในราคาดี หลังนี้ตอบโจทย์สุดๆ